เต็มจัดเต็ม จัดเต็ม
Ladies and gentlemen, welcome to REHau Suzhou Factory. The introduction of this basement, Suzhou basement.
ก็ทุกท่านอยู่
Here is some of the panels for the split air conditioning.
แล้วก็นี่ก็จะเป็นสินค้ารุ่นต่างๆนะครับ ที่ skyword เริ่มทำตลาดนะครับ ที่นิยมไม่แพ้ตัว wall type ก็คือตัว floor ceiling นะครับ floor ceiling ตลาดเมืองจีนนี่คือถือว่า
Come from the Guangzhou Tower.
เป็นตัว outdoor ที่ติดอยู่ข้างบนนะใช้ในทำความร้อนคือว่าใช้ทำน้ำร้อนด้วยนะฮะอย่างตอนหนาวเนี่ยเราไม่ต้องคือ
We sell this to BYD and other manufacturers.
จริงๆแล้ว อันนี้พวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนี่คือแอร์ที่ใช้ในรถบัสนะครับ คือนั้นมาใช้กับการศึกษาด้วยการที่ทำเป็นเหมือนบอร์ดทุกวันนี้ก็ไม่ต้องเขียนชอล์กเขียนกระดานแล้วก็ลบนะก็ใช้ตัวนี้เขียนได้เลย
And they can connect.
ในอนาคตเนี่ย
Yes.
สินค้าของ skyword จะมาตอบโจทย์ใน Living Room ได้ยังไงบ้าง
But not sofa. 打开窗帘。
สั่งเสียงอ๋อ
小薇，小薇，关闭电视。小薇空调。
สมาร์ทโฟนคำสั่งเสียง
นะฮะ
ใช้ปิดมาก
นี่คือเขาสั่งผ่านเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลของเขานะครับ
Yes. Okay.
ทีวีของเขาเนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ของเขาเองใช่ไหมครับซึ่งไอ้ซอฟต์แวร์ตรงนั้นเนี่ยทุกเครื่องเนี่ยจะเป็น database ในการที่จะมาโชว์ที่ผนังนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถทราบเลยว่าตอนนี้ทีวีของเขาเนี่ยตอนนี้มีคนเปิดกี่เครื่องนะฮะแล้วผู้บริโภคที่ดูทีวีอยู่เนี่ยตอนนี้เขาชอบโปรแกรมไหนมากสุดแล้วใช้เวลากับทีวีนานแค่ไหนทุกอย่างถูกเอาโชว์กันไว้หมดนะครับ
All right. So now the
มุมนี้เป็นมุมที่ผมอยากชวนมาดูกัน เพราะว่าหลายท่านผมเองก็เซอร์ไพรส์ว่าจริงๆแล้ว skyword เป็นเบื้องหลังให้กับแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อินเตอร์หรือแม้กระทั่งแบรนด์ในจีนเองอย่างแบรนด์อินเตอร์อย่างเงี้ยอย่างเบโกไลน์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเขาก็ต้องจ้างโรงงานอย่างโรงงาน skyword ทำให้นะครับโอเค
For you to watch football.
อ่า
Chess.
เราดูฟุตบอลก็ไม่ต้องเดินไปตู้เย็นแล้วก็อยู่ตรงนี้เลยส่วนพี่นพก็ยืน แต่งหน้าตรงนั้นเลยใหญ่นะครับสำหรับเครื่องล้างจานนะก็อันนี้ก็
Watch TV.
skyword ก็ทำด้วย
10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
OK，这个是面 This is the inverter model.
อ๋อ อันนี้ใช้เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์เป็นแบบอินเวอร์เตอร์
然后是 colorful， Touch screen.
แล้วก็เป็น touch screen หมดแล้วนะครับ ใช่ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสพาไปนะครับ ทั้งเป็นแบบ front load หน้าตาแบบไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงที่ top load นะฮะที่แบบซักฝาบนฝาบนกับฝาหน้าเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบฝาบน
Yes.
แล้วอย่างฝาบนเนี่ยเขาก็ทำให้กับ ก็คือคนญี่ปุ่นนะครับเขาไม่ได้มีพื้นที่เยอะดีไซน์ตู้เย็นเขาก็เลยจะเป็นชิ้น
No problem.
ๆอย่างของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือถ้าเป็นแช่แข็งก็คือตู้แช่แข็งเลย For what? For checking เหรอ
什么用？什么用？
就是监控这个实时视频。
视频。OK, monitor the fresh of the food inside.
So it means that connect to the Wi-Fi.
Connect to Wi-Fi.
Yes. If any problem with the Wi-Fi, with the food inside,
And check before, for example, when you go to supermarket, something like that, right?
you can monitor.
You need to check which one.
Yes.
อ่า market เราอยากเอ๊ะซื้ออะไรหมดอ่ะเราก็ดูได้เลย real time แล้วก็จะได้หยิบใส่ไม่ต้องจำนะครับ
Push you to consume.
อ่าซื้อจะได้ซื้อมาเติมนะครับ
เดี๋ยวคนก็ไป
Changer area, workshop, then we go to the assembly factory, then we go back to the lab. And then finally we go to the meat mill.
นะคะจะผ่าน